บ้านที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ออกแบบการอยู่อาศัยที่ลงตัว มากด้วยอรรถประโยชน์ แต่ก็พอดีสำหรับการดูแลรักษา เติมเต็มด้วยนวัตกรรมการอยู่อาศัย ในทำเลและราคาที่สัมผัสได้จริง กับโครงการศุภาลัยปาล์มวิลล์อุบลราชธานี โครงการบ้านจัดสรรตัวใหม่ล่าสุด จากฝีมือการออกแบบและการก่อสร้างของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอุบล วันนี้นะคะชูก้าก็ขอรับอาสาเป็นตัวแทนพี่ๆทีมงาน Ubon NaYoo พาทุกคนมาชมการเปิดตัวโครงการใหม่ แบบบ้านใหม่ล่าสุดกับโครงการศุภาลัยปาล์มวิวอุบล โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่เจ็ดแล้วที่ทางบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ได้มาเปิดให้บริการในจังหวัดอุบลราชธานีของเรา โครงการศุภาลัยปาล์มวิวนะคะเป็นโครงการขนาดกลางๆเน้นพื้นที่ความเป็นส่วนตัวขนาด เก้าสิบห้า ยูนิต บนพื้นที่ สิบหก ไร่เศษนะคะ ประกอบไปด้วยบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดจำนวน สอง ชั้น ทั้งโครงการ โครงการมากับพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ฟิตเนส คลับเฮาส์และพื้นที่สวนเหมาะสำหรับการพักผ่อน
สำหรับวันนี้ที่เรามาถ่ายทำทางโครงการกำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวเปิดโครงการใหม่ ซึ่งหากเพื่อนๆขับรถเข้ามา จะพบทางเข้าโครงการพร้อมกับเจ้าหน้าที่รปภและระบบรักษาความปลอดภัยรูปแบบใหม่ ที่สร้างขึ้นเป็นโครงการแรกในอุบล ตัวอาคารคลับเฮาส์จะเป็นอาคารสองชั้น โดยมีชั้นบนเป็นพื้นที่ส่วนออกกำลังกายฟิตเนส และชั้นล่างเป็นห้องอเนกประสงค์ที่สามารถเข้ามาใช้งานได้ตลอดทั้งวัน อีกหนึ่งความน่าสนใจของที่นี่ คือทำเลที่อยู่ในซอยชยางกูล สี่สิบสอง มอเตอร์ไบค์ ใกล้ศูนย์การค้า โรงพยาบาล สถานศึกษามากมาย จากตัวโครงการเราสามารถเดินทางเข้าออกได้หลากหลายเส้น จะวิ่งลัดเข้าตัวเมือง วิ่งเข้าถนนชยางกูล หรือตัดออกถนนรอบเมือง ก็สามารถทำได้
โครงการศุภาลัยปาล์มวิวมาพร้อมบ้าน สี่รูปแบบในสไตล์ Modern Tropical ที่ออกแบบมาสำหรับครอบครัวของคนรุ่นใหม่ หรือวัยทำงานโดยเฉพาะ มีทั้งบ้านหลังใหญ่สำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีสมาชิก ห้าถึงเจ็ด คนอย่างเช่น
แบบบ้านสุภลักษณา บ้านเดี่ยวขนาดกลางๆ กับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร ในฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ โดดเด่นพื้นที่ห้องนอนขนาดใหญ่ จัดแบ่งส่วนการอยู่อาศัยได้กว้างขวางในทุกมุมของบ้าน แบบบ้านสุภารดา พี่ใหญ่ของโครงการกับขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ บ้านหลังใหญ่ที่จัดห้องนอนชั้นล่างเพิ่มมาให้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน จะเป็นห้องผู้สูงอายุหรือห้องเด็กเล็ก หรือห้องทำงานส่วนตัวก็ตอบโจทย์แน่นอน
หรือสำหรับใครที่มีครอบครัวขนาดกลางๆ มีสมาชิกไม่มากสัก สามถึงห้า คน ที่นี่ก็มีแบบบ้านที่ออกแบบมาได้เหมาะสมแล้วเช่นกัน กับบ้านแฝดอีกสองแบบนั่นก็คือ
แบบบ้านสุภกัน บ้านแฝดตัวท็อปที่ขายดีต่อเนื่องจากหลายโครงการ มาพร้อมฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และแบบบ้านศุภชานนท์ บ้านแฝดดีไซน์ใหม่ที่เปิดตัวครั้งแรกที่อุบลในโครงการนี้ กับฟังก์ชันแบบครบๆ คล้ายบ้านเดี่ยว ที่ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ซึ่งพวกเรา Ubon NaYoo ตั้งใจจะมารีวิวกันแบบเจาะลึกในวันนี้
และตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณหน้าบ้านศุภชานนท์ แบบบ้านแฝดดีไซน์ใหม่ของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน และนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขาที่ดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆ บอกเลยนะคะว่าภายในเนี่ยโดดเด่นด้วยความกว้าง พี่ชูก้ารับประกันเลยนะว่าเพื่อนๆเห็นแล้วจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนสำหรับพื้นที่ชั้นที่หนึ่งนะคะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านเขาจะออกแบบเป็นพื้นที่โถงนั่งเล่นขนาดกว้างๆ สามารถจัดวางโซฟาได้หลากหลายรูปแบบนะคะ จะจัดวางเป็นตัว L หรือจะจัดวางเป็นชุดโต๊ะพร้อมอาร์มแชร์ก็ได้ หรือใครนะคะจะเพิ่มเป็นชั้นวางของตู้สักใบ หรือวางโต๊ะเข้ากับมุมทำงาน ทำเป็นมุมทำงานเล็กๆ ตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ เดินลึกเข้ามาช่วงกลางก็จะเป็นตำแหน่งของห้องน้ำและก็ห้องทานอาหาร จะเห็นได้ว่าทางโครงการได้จัดโต๊ะทานอาหารสำหรับ สี่ถึงหก ท่าน เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นขนาดของความกว้างของพื้นที่ได้อย่างชัดเจน และส่วนนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อกับห้องครัว ซึ่งจะเป็นครัวปิดเรียบร้อยนะคะ จะมีประตูหน้าต่างกั้นแยกส่วนระหว่างห้องทานอาหารและห้องครัว เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นคนที่ทำอาหารจริงจัง ไม่ต้องต่อเติมครัวออกไปข้างนอกอีกเลย
หากสังเกตดีๆ แม้โถงชั้นล่างจะดูเรียบง่าย เหมือนจะไม่มีลูกเล่นอะไรมาก แต่พวกเราพบว่านี่ถือเป็นโถงที่มีขนาดกว้างมากๆ เมื่อเทียบกับบ้านราคากลุ่มเดียวกัน อีกทั้งโครงการยังมีการขยายช่องแสงและหน้าต่างโดยรอบ ให้ขอบล่างเลื่อนต่ำลงอีก ทำให้แสงแดดและลมพัดผ่านได้ง่าย เพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งสบายกว่าปกติได้มากๆ
ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้งสามห้อง โดยห้องนอน master จะอยู่ทางหน้าของตัวบ้าน และด้วยฟังก์ชันการออกแบบที่ลงตัวสำหรับบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จึงทำให้ห้องนอน master ของที่นี่มีห้องน้ำในตัวด้วย และอีกหนึ่งลูกเล่นที่น่าสนใจของแบบบ้านศุภชานนท์นะคะ ก็คือหน้าต่างบานใหญ่ข้างๆเตียง ที่เขาออกแบบมาในลักษณะของ full size ที่มีขนาดของหน้าต่างยาวถึงพื้นเป็นลักษณะพิเศษ และนี่เลย เนื่องจากมีการออกแบบมาเป็นลักษณะพิเศษนะคะ ทำให้หน้าต่างสามารถเลื่อนได้ถึง สาม ชั้น สามารถรับลมรับบรรยากาศข้างนอกได้อย่างเต็มที่มากกว่าแบบบานเลื่อนปกติ อีกสองห้องนอนที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ จะมีขนาดใกล้เคียงกัน และทุกห้องนอนก็ใช้ห้องน้ำในลักษณะใช้ร่วมกัน โดยสามารถเข้าจากโถงชั้นสองตรงนี้เลย
สำหรับห้องนอนเล็กทั้งสองห้องจะเห็นได้ว่าขนาดไม่ต่างกัน และมีตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆ นั่นคือการออกแบบให้อยู่เข้ามุมของบ้าน ตรงจุดนี้จะช่วยได้มากในการระบายอากาศ ลดความอับชื้น เพราะมีหน้าต่างอยู่สองด้านของผนังห้อง
อีกหนึ่งจุดเด่นที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้หากไม่ได้สังเกตให้ดี นั่นก็คือศุภาลัยเขาได้มีการออกแบบและเลือกใช้วัสดุที่มีมาตรฐานสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ของหลายชิ้นไม่สามารถหาซื้อได้ในพื้นที่จังหวัดอุบล ตัวอย่างเช่น ประตูหน้าต่างที่เขาจะออกแบบเป็นวัสดุพิเศษ ไม่ใช่อลูมิเนียมทั่วไป มีความแข็งแรงและเก็บเสียงได้ดีมากๆ รายละเอียดการออกแบบร่องระบายน้ำในจุดต่างๆรอบบ้าน ไปจนถึงอุปกรณ์ปลั๊กไฟภายนอก ที่มาพร้อมตัวครอบกันน้ำที่ได้มาตรฐาน ถังขยะและช่องจดหมายที่พัฒนาขึ้นใหม่ สามารถใช้รับกล่องพัสดุได้ด้วย ทั้งหมดแม้จะดูเป็นรายละเอียดเล็กๆ แต่ต้องบอกว่านี่คือเครื่องยืนยันถึงคุณภาพ ความน่าเชื่อถือของผู้ซื้อแบบเราจะได้รับเมื่อได้มาเป็นลูกค้าของโครงการ
เรามาสรุปข้อดีข้อด้อยของโครงการนี้กันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับภาพรวมนะคะ จุดด้อยหรือจุดที่เพื่อนๆอาจจะต้องโฟกัสกันหน่อย นั่นก็คือในส่วนของห้องครัว ที่พวกเรา Ubon NaYoo มีความรู้สึกว่าห้องครัวที่ถูกออกแบบมาไม่สามารถเดินออกจากหลังบ้านได้โดยตรง ตรงนี้อาจจะทำให้รู้สึกแปลกๆอยู่สักหน่อย แต่หากมาคิดๆดูอีกที ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหา เพราะห้องครัวที่ทางโครงการให้มาก็มีขนาดใหญ่พอสำหรับการทำครัวอย่างจริงๆจังๆ โอกาสที่จะต้องต่อเติมเพื่อเดินออกไปข้างนอก ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ สำหรับจุดเด่นของบ้านศุภชานนท์ อย่างแรกเลยต้องขอชื่นชมคือการออกแบบพื้นที่ใช้สอยส่วนต่างๆ โดยเฉพาะโถงกลางและห้องนอนต่างๆที่มีขนาดกว้างมากๆ เมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆ ที่กลุ่มราคาเดียวกัน การจัดช่วงระยะของพื้นที่ว่างไซส์บอร์ดให้กว้างขึ้น เผื่อใครบางคนอยากจะทำเป็นตู้ชั้นเก็บของก็จะมีระยะมากพอ และด้วยความกว้างที่เป็นลักษณะ clear span แบบนี้ยิ่งทำให้พื้นที่ยืดหยุ่นมากๆ ในการปรับเปลี่ยนพื้นที่การใช้งานได้ในอนาคต เผื่อใครวันใดวันหนึ่งต้องมาเปลี่ยนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน หรืออยากจะได้บ้านเปลี่ยนเป็นโฮมออฟฟิศก็ตอบโจทย์ได้แน่นอน และเรื่องที่น่าสนใจเรื่องที่สองนะคะ ก็คือการออกแบบที่ทุกห้องโปร่งโล่งมองเห็นแสงและบรรยากาศภายนอกได้อย่างสบายตา แต่กลับมองไม่เห็นบ้านที่อยู่หลังติดกันเลย ด้วยการออกแบบและฟังก์ชันมุมมองที่ฉลาด ไม่นำห้องที่เน้นกระจก เน้นกิจกรรมไปอยู่ติดกัน ทำให้ตลอดการถ่ายทำในครั้งนี้ ชูกาแทบจะลืมไปเลยว่าเนี่ยคือบ้านแฝด เรื่องที่สามนะคะ ราคาและทำเลที่เรียกได้ว่าจับต้องได้จริง ด้วยการวางราคาเริ่มต้นที่ สองจุดแปด ล้านบาท กับบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งรูปแบบสำหรับครอบครัวขนาดเล็กและขนาดกลาง โดยมีทำเลอยู่ซอยมอเตอร์ไบค์เข้าออกเมืองได้ง่ายมากๆ และทำเลที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมใดๆ ขอย้ำนะคะว่าไม่เคย ตรงจุดนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีที่จะทำให้เพื่อนๆ ลองแวะมาชมบ้านจริง สถานที่จริง ที่โครงการศุภาลัยปาล์มวิลล์ หรือสำหรับใครนะคะที่ชอบบ้านหลังที่ใหญ่กว่านี้ แต่ไม่ชอบทำเลออกไปนอกเมือง ที่นี่เขาก็มีตัวอย่างบ้านที่ออกแบบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ บ้านเดี่ยวที่ออกแบบมาหรูหราและการใช้งานที่ครบครัน ทั้งหมดรวมไว้ให้ที่นี่แล้วที่โครงการศุภาลัยปาล์มวิลล์ เนื่องด้วยกลุ่มเป้าหมายของโครงการที่เน้นไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมการอยู่อาศัยจึงถูกนำมาทำให้อัปเกรดใหม่หลายจุด อย่างระบบการเข้าออกของโครงการ จากเดิมที่เป็นระบบคีย์การ์ด ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบป้ายทะเบียน ช่วยให้การจัดการการยืนยันตัวตนของเพื่อนฝูงที่แวะมาหาเราทำได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลย หรืออย่างตู้จดหมายหน้าบ้านที่พัฒนาออกมาในรูปแบบตู้ใส่พัสดุได้ง่าย กันฝนกันขโมยได้ จะเห็นรายละเอียดเล็กๆแบบนี้ถูกปรับและอัปเกรดให้เหมาะกับความต้องการของคนในปัจจุบันมากขึ้น
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งโครงการที่พวกเราชาว Ubon NaYoo อยากแนะนำให้เพื่อนๆชาวอุบลได้รู้จัก หรือถ้าใครนะคะกำลังมองหาทำเลอื่นๆ เราก็มีแบบบ้านมาให้ทุกคนดูมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ โครงการ เพียงเข้าค้นหาใน Google และก็พิมพ์คำว่า Ubon NaYoo หรือสำหรับใครนะคะอยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สามารถเข้ามาหาข้อมูลได้แล้วที่ Facebook YouTube และ TikTok Ubon NaYoo Ubon NaYoo ครบทุกเรื่องที่อยู่ของคนอุบล สำหรับวันนี้ชูก้าและพี่ๆขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ